42 กะลาดขายรถสวยสภาพดีสวัสดีครับ วันนี้เรามีรถไซส์ใหญ่มาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Camry ACV 50 2.0G ปี 2012 คันนี้ไม่เหมือนรถคันอื่นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นสเกิร์ตหน้าแต่ง สวยๆเลยนะฮะคันนี้ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Camry Hybrid เบิกใหม่โลโก้ Hybrid เบิกใหม่นะครับ ย้ำเบิกใหม่เพิ่งเบิกมาได้ไม่เกิน 1 อาทิตย์ ของเดิมก็มีแต่อันนี้สวยกว่านะครับ เราเน้นให้รถสวยนะฮะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าซีนอนโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวท็อปเลยท็อปของ 2.0 นะ ล้อยางซื้อไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ดอกยังหนาๆอยู่นะ กันสาดเป็นกันสาดแท้ Toyota สเกิร์ตข้างนะครับ นี่มีสเกิร์ตข้างครบเลย สวยๆนะฮะคันนี้ บอดี้ไม่มีชนหนักน็อตไม่ขยับนะครับ ข้างหลังมีสเกิร์ตหลังแล้วก็ตัวหางหลังนะฮะนี่เพิ่มความสปอร์ต สวย สติกเกอร์ตอนออกศูนย์มาอยู่ครบนะครับ Toyota Bus คันนี้รับประกันเหมือนเดิมครับ หากพบเจอรถชนหนักโอนไม่ได้นะฮะทางเรายินดีคืนเงิน 100% พร้อมทั้งระบุในสัญญาซื้อขายนะครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนของภายในกันเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะภายในนะครับ เป็นสีครีมหรือสีเบจเลี่ยมๆเลย เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ปรับ 1 2 3 4 5 6 6 ระดับนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คอนโซลยังสวยๆเลยนะครับ เบาะซ้ายมีปรับพนักพิงกับเดินหน้าถอยหลังเหมือนเดิม Camry นะครับ เก๋กลาง สวยๆเลย นี่นะครับ ที่วางแก้วครบๆ เดี๋ยวเราลองมาดูของไมล์กันดีกว่า คันนี้มาอยู่ที่ 182,000 โลนะครับ รถเครื่องดีมาก คันนี้ช่วงล่างดีมาก ซื้อไปไม่ต้องเก็บอะไรเลยครับ สามารถซื้อไปใช้ได้เลย คู่มือการใช้รถยังอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมีสีกระป๋องแถมนะครับ เป็นรหัสเบอร์สี อันนี้ก็ยังอยู่ครบเลย ทุกอย่างอยู่ครบหมด ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเบาะหลังกัน อันนี้เป็นลืม อันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เป็นแอร์ออโต้ แล้วก็มีม่านด้านหลังนะฮะ ใช้ได้ปกตินะ ม่านขึ้นลงด้านหลังนะครับ เป็นปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 ด้านนะฮะใช้ได้ตามปกติเลย <coughs> เบาะหลังสวยครับคันนี้ สภาพเลี่ยมๆเลย ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ พรมเดิม Toyota แท้แล้วก็ทางเรามีพรมเขาเรียกพรมอะไรวะพรม 5D แถมให้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ท่านใดอยากได้พรม 5D แถมให้ฟรีๆเลยเรามีให้อีกหนึ่งชุดเดี๋ยวใส่ไปกับรถเลยนะครับ สู่ในส่วนของ ฝาท้ายกันสครับเพจ Camry ฝาท้ายนะครับ รถไม่มีติดแก๊สนะครับ เป็นรถน้ำมันล้วนๆอันนี้เม็ดอาร์คเดิมนะฮะ ให้ดูก่อนไล่ทีละ step เม็ดอาร์คเดิมนะครับ แล้วก็น็อตฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่ น็อตฝาท้ายเดิมๆเลยไม่มีการขยับของตัวน็อต ในส่วนของ เครื่องมือฉุกเฉินยางอะไหล่นะครับให้ดูก่อน ที่ขันยางอะไหล่ที่ขันแม่แรงนะครับอยู่ครบนะครับมีแม่แรง แล้วก็ ล้ออะไหล่ใหม่ๆเลยนะฮะนี่อยู่ครบๆเลย กาวเดิมครับ กาวเดิมรถไม่มีชนหนัก คันนี้บอดี้สวยครับได้บอดี้ สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับไม่มีไฟ engine โชว์ รถเครื่องดีมากเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันเลยว่าเป็นยังไงบ้างไป มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 1AZ-FE 2000 cc ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของบอดี้รถด้านหน้ากันอันนี้ซุ้มโช้คหน้านะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับเลย ซุ้มโช้คหน้าซ้ายสวยๆนะฮะ คานหน้าเดิมนะครับ ไม่มีเข้าบอดี้เลย อันนี้ ผนังห้องเครื่องซุ้มโช้ค หน้าขวานะครับทุกอย่างเดิมๆหมดบอดี้คันนี้สวยมากย้ำบอดี้สวยมากสติ๊กเกอร์นะฮะของเดิมอยู่ครบเลยคำตรงคำเตือน ภาษีนะครับเป็นภาษีปี 68 ชุดโอนครบ คันนี้นะครับขอ ไม่ได้ให้เลขทะเบียน 135 นะครับ สับเป็นเลขทะเบียนอื่นแทน Camry 2.0G ปี 2012 ACV 50 คันนี้ผมขอเสนอราคาอยู่ที่ 99,000 บาท หากเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เกินแน่นอน สามารถดูรถได้ที่ ซอยลาดอุทิศ 24 มีนบุรี 086-624-5942 42 กลาด หากมีรถสวยๆ ทางเราก็จะแนะนำให้ท่านได้รับชมอีกนะครับ วันนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ